นี่ คืออย่าแรงว่ากู รอยมันรักแต่ไม่จะบอกกันนี่แก มันรักอยู่นั่นแล้วแต่ไม่จะบอก เข้าใจไหม แต่ว่าคนเราใช่ไหมถือว่ามีใจไปเรื่อยๆเลยนี่ ความรักของเธอใช่ไหมสำคัญจริงๆเลย กูตื้อไว้ไปเฉยแปลกไอ้ทองยิ่งจอบบ้า โยมันปี้ยิ่งจอบเลย คนเรามันอยู่ที่ชื่อแกเว้ย คนถ้าชื่อดียิ่งชอบ ไม่ใช่ต้องเกี่ยวกับความหล่อ นะ หน้าตามันไม่เกี่ยว คนเราใช่ไหม ใช่ไหม คารมมันเป็นต่อ ดูรูปหล่อเป็นรอง มึงอย่าลืมคำนั้นที่เขาแหลงกันอย่างใจได้เสมอ เสมอ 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 นี่ กูชื่อทอง คำว่าทองมันมีความหมายแก ยอดเหลืองๆ ที่อยู่ในส้วม ไม่ใช่ ขี้แหละ คำว่าทองไอ้โตมึงต้องสำนึก ทองมันเป็นของแท้ เหลืองอร่ามสวยเส้น ปราสาทเมืองนครยอดใครแก ยอดทอง เรียนกินที่หรอยหวาเพื่อนยุ่มดีเรียนเคย หมอนทอง กล้วยอะแก กล้วยที่หรอยหวาเพื่อน หอมทอง ยาหม่องที่เขาใช้มาตั้งแต่สมัยปู่ย่า ถ้วยทอง ขันดิดที่ว่าดังหวาเพื่อน ตาทอง คำว่าทองทุกประการนี้มีความหมายหมด แล้วดีเพคำว่าทองนี้ หมอนทองนี่ดีเป็น โอ้ แต่เมียมึงหลายผัวแต่ดอกทองมันดีกันแน่นะ ที่เขาลือกันทั้งหมู่บ้าน ไม่ใช่นั่นแล้วกับกูกว่าบ้า ทองเงินก็ลุย แต่มึงไม่ยกมาเปรียบเทียบอะ ทองดีเป็นนะ สักปีดว่า ทองดีเป็นในอันแม่มึงตายไม่ใช่ปลาอูปลองทองเหรอ เวลาก็ปูปลองทองหยิกวิ่งปลัดหัวหน้าตาย อย่าเล่นว่าคนเรา ที่จีบหญิงเนี่ยแม่มัวอยู่มันติดใส่น้ำยาง ผมไม่ต้องนะป้าไปใส่น้ำยาง จอยเป็นลอนนะ เป็นลอนให้ดี แต่ต้องเป็นลอนให้ดีนะ เป็นลอนให้ดีนะ เฮ้ย อู้ลอนนี่แต่งมัน อู้ลอนนี่จะวิ่งมันระวังนะ รู้จักกูเร็วกันมาก็ใช่ไหม ทำโปดได้มีแข็งมาแต่น้อย กูจีบหญิงกูถือว่ากูมีชื่อที่ดีไง มี ทอง เห็นกูจะยิ่งไม่ชอบ มึงจะย่อยเลย ชื่อก็ไม่มีมงคล ชื่อก็ไม่เป็นมงคล แก้วชื่อ ว่าแก้วมันดีแหละทอง แก้วแหวนเงินทอง แก้วนิลจินดา ไอ้นี่แก้วจอกนี่ก็มึง แก้วจอก แก้วจอกพอแตกออกก็เรียกไอ้เบื้อง ไอ้เบื้องเอ๋ย มันต้องกูอยากไอ้เบื้อง บอกแม่มึงกันเวลาเดินหน้าบ้านนั้นใส่เกือกให้หนาๆ อิด สวยไอ้เบื้องเนี่ยแต่งตีนเนาะ ว่าได้เปรียก็เปิด จริงโลยไตไปแก่ลูกของไม้กูแต่งงานกูตัว ไปกับน้องสาวนี่กูชอบ แต่ตื้ออยู่กันได้ไหม นี่ แต่อยู่กันไม่บาย ไอ้โตนี่กูไม่พา หยัดแม่เกี้ยก เคย ไอ้โตเกี้ยกอีตายกูไม่คบเลย มันออกได้เรื่อง แต่ว่าวันนั้นมึงว่ากูไปนั่งกล่าวอีตัดผม พรรคพวกกันเสียคน
ไม่เพลงนี้ไม่ปลอบ ปลังปลอบปลอบปลัง ปลอบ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 เพลงปลอบแบบว่า อะไรปลอบ รีบปลอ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 บ รีบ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  คอยร้องไม่รู้ปรีปรีไอ้ไร ชอบกันเรียบร้อยไป ยังจังเป็น
นั่นตัวอะไรเลยจ๊ะนาย น่ากลัว
ไม่ใช่น่ากลัวเลยครับ บอกให้เมียเราเข้าใจ เมียเราไม่ใช่ไม่รู้จัก
ตัวอะไรนะจ๊ะนายพูน
ไอ้นี่ราชแลน
อะไรนะจ๊ะ
ว่าราชแลน
ราชแลน
อัน
อ๋อ แลนนี่มันเป็นสัตว์ชนิดไหน
มันเป็นสัตว์เลื้อยคลาน
มันมีเพื่อนมันไหมล่ะ
มีครับ
ใครเพื่อนแลนน่ะ
กูเอาจัง
อ๋อเหรอจ๊ะ
อัน
ทีนี้แลนนี่เขาไว้ทำอะไร
ไว้คั่วก็ได้ ไว้ต้มดูกก็ได้
แล้วการที่เราอยากจะได้แลนนี่เราต้องทำไง
เราต้องเจ๋ง เอ้ย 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 อันนี้นะเตะกู มึงไม่ต้องบรรยาย
ก็ทำไงบ้างอะจ๊ะนาย
คือก็ต้องหลักครับ
หลักอะไรอะ
หลักกับหมา พาหมาคือ
ก็ทำยังไงการหลักเนี่ย
คือหลักนี่ยืนสี่มุมให้แลนอยู่วงใน แล้วเขี่ยลูกไปปีกซ้าย ไอ้ไร อ๋อ ไม่ใช่ครับ พอดีติดบอลลูก เชียร์ทีมปลาไหลควายก็ไม่เข้ารอบ ปารากวัย ไม่ใช่ปลาไหลควาย อ๋อ มันพอเชียร์ทีมน้อย กูเชียร์นัวตัวใหญ่มัน เยอรมัน อ๋อ เยอรมันเด็กเก่งกับสัตว์เปรตนั่นซาเป็น อ๋อ อร่อยเลย พอนี้รณรงค์ให้เลี้ยงแลนกันนายพูน ครับ ผมพอจะรับเรื่องกันนี่ ใครเลี้ยงแลนกันได้ลุง จัดมัน SML เขามีใคร SML เราทำแลน SML ให้มาต้าน เขาบอกเลยนายพูนเราจัดการปัญหาให้ ทีนี้นายพูนมากันวันนี้มากันหลายคน มากันอากา ประชาชนในหมู่บ้านเด็กเรากระหม่อมรับผิดชอบกันมาพระเจ้าค่ะ แต่นายพูนนี่พาเมียพาลูกมาไหม
ไม่ครับผม ไม่ลูกไม่เมียถึงว่ากะ
เนี่ยคนชายขนาดกับเรายังออกเลย แต่ถึงผู้หญิงยิ่งเชื่อใจนักหนา บอกว่าไม่เมีย จริง
มาใจไปด้วยบ้านนี้ มาเจอว่า
มาไม่มาตามพ่อนะ
มาเจอก็
เดี๋ยว มาตามพ่อนะ
ไม่รู้มาไต่ไรดื้อ กินข้าวแล้วมาหน่อย
กินแล้ว
กินแล้ว
เจ๊
กินกับไหร
ที่กินกับแกงไก่ใส่หยวกกล้วย ไม่มีบัตรประชาชน
หยวกกล้วยเลยไม่บัตรประชาชน
หยวกกล้วยเถื่อนไอ้โบ
อย่าเรียกไอ้โบเลยก็พอ ลือก็เพ้อแล้วเรื่องนี้ เรียกไอ้รู้เรื่องดิ